วันนี้ผมอยู่กับเจ้าโดรน DJI mini ทู SE นะฮะ เป็นโดรนตัวเล็กน้ำหนักเบาราคาประหยัด ฟีเจอร์ครบชนกับรุ่นพี่ได้นะฮะ มีฟีเจอร์อะไรบ้าง เอาไปดูกันครับ ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับเจ้า mini ทู SE ตัวนี้นะครับสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาจากรุ่นก่อนก็คือผมจะอ้างอิงไปตัวที่เป็น DJI Mini SE นะครับก็คือในเรื่องของความเสถียรในการบินนะฮะอย่างแรกเลยเรื่องของระยะทางในการบินเนี่ยสามารถบินได้เสถียรและก็บินได้ไกลยิ่งขึ้นครับ สำหรับ mini ทู SE นะครับสังเกตตัวขนาดของเขาเนี่ยก็ยังเล็กเหมือนเดิมนะฮะในส่วนของน้ำหนักก็จะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเก้า กรัม ซึ่งน้ำหนักเอง สองร้อยสี่สิบเก้า กรัมเนี่ยในบางประเทศเองนะครับเขาจะถือว่าเป็นโดรนที่เป็นของเล่น ซึ่งสามารถบินได้เลยโดยที่ไม่ต้องขึ้นทะเบียน แต่สำหรับในเมืองไทยนะครับโดรนที่มีกล้องเนี่ยจะต้องขึ้นทะเบียนทุกลำนะครับในส่วนของ BIGCamera เราเองเนี่ยเรามีบริการในเรื่องของการขึ้นทะเบียนให้ลูกค้านะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อโดรนที่ BIGCamera เนี่ยเราก็จะขึ้นทะเบียนให้ลูกค้านะครับมีบริการ service ให้เลยนะครับณที่หน้าร้านเลยนะครับเจ้า mini ทู SE ตัวนี้นะฮะเซ็นเซอร์ของกล้องที่ติดมาเนี่ยจะเป็นเซ็นเซอร์ หนึ่งส่วนสองจุดสาม นิ้วนะฮะตัวนี้มีขนาดพิกเซลอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซล ซึ่งในส่วนของวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ สองจุดเจ็ด เค สามสิบ เฟรมนะฮะซึ่งเป็นความละเอียดที่เพียงพอสำหรับงานที่เป็นคอนเทนต์ลง YouTube ลง Facebook นะฮะในส่วนของไฟล์ภาพแล้วก็ในเรื่องของสีสันนะครับสำหรับภาพนิ่งเนี่ยก็ถือว่าเป็นไฟล์ที่ออกมาให้ความคมชัดและก็สีสันสวยเลยทีเดียวนะครับตามสไตล์ของทาง DJI นะฮะแล้วก็ไฟล์ของตัววิดีโอเองเนี่ยถือว่าสำหรับคนที่ใช้งานเริ่มต้นเนี่ยที่ไม่อยากจะไป grading เนี่ยตัว mini ทู SE เนี่ยก็ให้ไฟล์ที่ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวครับ contrast จัดจ้านนะครับสำหรับในส่วนของตัว gimbal เองนะครับตัวนี้เป็น gimbal สามแกนนะครับซึ่งตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการถ่ายภาพนิ่งและถ่ายวิดีโอให้นิ่งขึ้นนะครับตัว gimbal เองเนี่ยเป็น gimbal แนวนอนปกตินะครับจะไม่มี gimbal ที่เป็นแนวตั้งนะครับซึ่งถ้าเราจะถ่ายแนวตั้งเนี่ยแนะนำให้ไป mini สาม หรือ mini สาม Pro นะครับสำหรับในโหมดของการบิน Quick Shot สำหรับ mini ทู SE นะครับการบิน Quick Shot เนี่ยเป็นโหมดช่วยในการบินให้เราบินได้ footage ที่สวยแล้วก็บินง่ายยิ่งขึ้นนะครับสำหรับมือใหม่นะฮะผมแนะนำเลยว่า Quick Shot เนี่ยมีประโยชน์มากๆนะครับ โหมด Quick Shot มีอะไรบ้างนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับอย่างแรกเลยนะครับในโหมด Quick Shot นะครับก็จะมีโหมดตัว Dolly นะครับ Dolly เนี่ยจะเป็นการบินในลักษณะตัวโดรนเนี่ยเล็งมาที่ตัวเราแล้วก็ถอยหลังไปนะครับในลักษณะทำมุม สี่สิบห้า องศาถอยหลังนะครับหรือเราจะล็อกที่ตัว subject เป็นรถเป็นบ้านหรือเป็นต้นไม้ก็ได้นะครับในโหมด Dolly เนี่ยก็จะถ่ายแบบลักษณะถอยหลังขึ้นไปนะถ่ายมุม Quick Shot Dolly เนี่ยให้เราสังเกตพื้นที่ก่อนนิดนึงว่าด้านหลังของตัวโดรนเนี่ยมีกิ่งไม้ต้นไม้อะไรอยู่หรือเปล่านะครับให้เราสังเกตดูพื้นที่นิดนึงเพราะว่าตัวโดรนเองเนี่ยไม่มีเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับฉะนั้นให้เราบินในพื้นที่โล่งนะครับเวลาตัวโดรนถอยขึ้นไปเนี่ยเขาก็จะไม่มีสิ่งกีดขวางนะครับอันนี้ก็คือการทำงานของตัว Dolly นะครับ โหมดต่อไปนะครับก็คือโหมด Rocket นะครับ Rocket เองเนี่ยตัวโดรนนะฮะจะบินขึ้นในมุม เก้าสิบ องศา วิธีการบินนะครับให้เราเลือกไปที่ Quick Shot แล้วก็เลือกไปที่โหมด Rocket นะครับจากนั้นให้เราปรับมุมกล้องลงมาที่ เก้าสิบ องศา เอาไปล็อกที่ Subject ล็อกที่ตัวเราให้บินตัวโดรนเนี่ยให้อยู่เหนือ Subject ที่เราจะล็อกนะครับจากนั้นก้มกล้องลง เก้าสิบ องศา แล้วลากกรอบสี่เหลี่ยมที่ตัว subject พอเรากดลากเสร็จปุ๊บให้เรากดปุ่ม start ตัวลำโดรนเองก็จะ record แล้วก็บินขึ้นทำมุม เก้าสิบ องศาขึ้นไป อันนี้ก็จะเป็นโหมดการบินแบบ Rocket นะครับต่อไปเราไปโหมดที่สามนะครับโหมดที่สามคือโหมด Circle นะครับโหมด Circle คือการบินแบบวนรอบ subject สามารถให้วนทางซ้ายหรือทางขวาได้นะครับโดยลักษณะการทำงานก็คือเราบินสูงขึ้นไปเสร็จแล้วเราเลือกไปที่โหมด Circle นะครับจากนั้นให้เราล็อกที่ตัว subject เหมือนเดิมนะฮะเป็นต้นไม้เป็นบ้านตัวอาคารก็ได้พอเราล็อกที่ subject เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เลือกทิศทางว่าจะให้ตัวโดรนเนี่ยวนทางขวาหรือวนทางซ้ายได้พอเราเลือกทิศทางปุ๊บเราก็แค่กด start ตัวลำโดรนก็จะเริ่ม record แล้วก็วนรอบ subject อันนี้ก็คือการทำงานแบบโหมด Circle นะครับ มาถึงในโหมดที่สี่นะครับก็คือโหมด Helix นะฮะโหมด Helix เนี่ยเป็นการบินวนคล้ายๆก้นหอยนะครับโดยตัวโดรนนี้จะล็อก subject ไว้ที่ตรงกลางจากนั้นเขาจะทำการบินวนนะครับ วนออกนะครับเป็นก้นหอยซึ่งโหมดนี้ จะได้ footage ที่ดูน่าสนใจดูอลังการมากๆนะครับ มาถึงในโหมดที่ห้านะครับซึ่งเป็นโหมดพิเศษที่มีมาในรุ่นนี้คือโหมดมุมแมลงนะฮะโหมดมุมแมลงลักษณะการบินของเขาก็คือเราจะบินสูงขึ้นไปแล้วก็ทำการล็อกที่ subject นะครับตัวโดรนก็จะบินในลักษณะการบินลักษณะเหมือนมุมแมลงนะครับเขาจะบินถอยไปนะครับจากนั้นก็จะบินวนกลับมาณจุดเริ่มต้นเหมือนการเหวี่ยงตัวมุมแมลงนะครับอันนี้ก็จะเป็นโหมดที่ทำให้ภาพเนี่ยดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นครับและพิเศษนะครับในส่วนของโหมดพาโนรามานะครับซึ่ง Mini ทูก็สามารถถ่ายพาโนรามาได้นะครับในส่วนของโหมดพาโนรามาเนี่ยจะถ่ายในโหมดภาพนิ่งนะครับซึ่งจะทำให้เราได้รูปแบบภาพที่สวยยิ่งขึ้นก็จะมีสามรูปแบบให้เราเลือกใช้ก็คือหนึ่งนะครับเป็นสามร้อยสิบองศาแล้วก็มุมกว้างแบบหนึ่งร้อยแปดสิบแล้วก็แบบมุมกว้างแบบเก้าช็อตแล้วก็รวมกันเป็นภาพภาพเดียวนะครับซึ่งจะทำให้เราได้ภาพนิ่งที่ ดูอลังการมากยิ่งขึ้นนะครับ เรามาดูในส่วนของตัว body เองนะฮะ body เนี่ยเวลาเราพับนะครับ ให้เราพับตัว ตัวขาข้างหลังเข้ามาก่อนนะครับ ข้างหลังนี่จะพับลงนะครับ แล้วก็พับด้านหน้าเข้ามานะครับ พับขาข้างหลังเข้าไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการ เก็บการใช้งาน ส่วนเวลาเราเปิดการใช้งานนะครับ เราพับขาข้างหน้าออกก่อนนะครับอ่ะพับข้างหน้าออกก่อน แล้วค่อยพับขาข้างหลังลงนะฮะพับลงนะฮะสำหรับคนที่เริ่มต้นเนี่ยอาจจะยัง ไม่ถนัดนะครับ เราลองใช้สักครั้งสองครั้งเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามันใช้งานง่ายนะครับ ในส่วนของปุ่มเปิดปิดเองเนี่ยตัวนี้จะมาอยู่ด้านท้องนะครับ จะอยู่ด้านท้องตรงนี้นะฮะ ตัวนี้วิธีการเปิดปิดก็สไตล์ของ DJI ครับ กดสั้นและกดยาวนะครับ ทั้งเปิดและปิดการกดปุ่มเป็นเหมือนกันนะครับ ในส่วนของ body เองเนี่ยเวลาพับเก็บเองนะครับ body เองเนี่ยนะครับเล็กกว่าฝ่ามือนะฮะ เดี๋ยวผมลองพับเก็บให้ดูนะฮะ เทียบกับฝ่ามือผมนะครับ วางในฝ่ามือเนี่ย คือเล็กกว่าฝ่ามือนะฮะ อันนี้จะบอกว่ามันเป็นโดรนที่พกพาไปได้ทุกที่ ติดตัวคุณไปท่องเที่ยวนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเมืองไทยเมืองนอกเนี่ย คุณสามารถพับเก็บในกระเป๋าเดินทางเล็กๆนะฮะ ใส่ไปได้เลยนะครับ ซึ่งมันเพิ่มในเรื่องของความสะดวกนะฮะ แล้วก็คุณจะได้ภาพมุมสูงสวยๆนะครับ เวลาเราไปเที่ยวเนี่ย เรามีแต่มุมที่ถ่ายจากกล้องปกติใช่ไหมครับ แต่ถ้าเรามีมุมโดรนเนี่ย มันก็ช่วยให้วิดีโอของคุณเนี่ยมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ มาถึงในส่วนของเจ้ารีโมท mini ทู SE นะครับ ตัวนี้เป็นรีโมทรุ่น อาร์ ซี เอ็น วัน นะครับ ซึ่งปุ่มต่างๆนะครับ ปุ่มเปิดปิดจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปุ่มตรง กลางตรงนี้นะฮะ จะเป็นในส่วนของโหมดการบินนะฮะ ก็จะมี Cine Mode Normal Mode Sport Mode นะครับ แล้วก็ปุ่มตัวนี้ Return Home นะครับ หรือปุ่ม Stop นะครับ จังหวะที่เรากด Return Home แล้วเราอยากจะกดกด Stop หรือกำลังบินในโหมดของ Quick Shot และอยากจะ Stop ใช้ปุ่มนี้ในการ Control นะฮะ อีกตัวหนึ่งก็คือ Joystick นะครับ Joystick จะมีซ้ายและขวานะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นปุ่มฟังก์ชันนะครับ ปุ่มฟังก์ชันเนี่ยเราสามารถที่จะ custom ได้นะครับ แล้วก็ปุ่มต่อไปตัวนะตัวนี้จะเป็นปุ่มสลับโหมดในการถ่ายภาพนิ่งและถ่ายวิดีโอนะฮะ ต่อไปด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็จะมีตัวกด Record นะครับ ตัวกดถ่ายภาพนิ่งนะครับ ใช้ปุ่มเดียวกัน ถ้าอยู่ในโหมดถ่ายภาพนิ่งก็จะใช้ตัวนี้เป็นการกดชัตเตอร์ แต่ถ้าอยู่ในโหมดวิดีโอจะใช้ตัวนี้เป็นการกดบันทึกและกดหยุดวิดีโอนะฮะ ส่วน dial ด้านหน้าซ้ายมือตรงนี้นะครับ จะเป็นการปรับมุมกล้องก้มและเงยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของรีโมทอีกนิดนึง ตรงนี้จะเป็นตัวเสาอากาศนะครับ เวลาเราบินนะฮะ มี trick นิดนึงก็คือให้เราเนี่ยหันตัวเสาอากาศเนี่ยไปทางลำโดรน ไม่ว่าโดรนจะอยู่ในทิศทางไหนนะครับ ให้เราหมุนตัวเสาอากาศเนี่ยไปในทิศทางของตัวลำโดรน อันนี้เป็น trick นะฮะ เพราะว่าการส่งข้อมูลนะครับ ระบบ OcuSync เนี่ยมันจะทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้เขาจะมีสายในการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนนะครับ อย่างตอนนี้ที่ผมติดอยู่ก็คือจะเป็นสายเจ้า Lightning ตัวนี้ก็จะเป็นสายอะแดปเตอร์ที่ให้มาในเซ็ตนะครับ โอเค เวลาเราใช้งานเราก็เชื่อมต่อเจ้าสาย Lightning ตัวนี้เข้ากับสมาร์ทโฟนที่เป็น iPhone นะครับ สำหรับในส่วนของตัวแบตเตอรี่ของ Mini ทู SE นะครับ แบตเตอรี่หนึ่งก้อนเนี่ยสามารถบินได้นานถึง สามสิบเอ็ด นาทีนะครับ สามสิบเอ็ด นาทีนี้ผมว่าถือว่าเพียงพอนะสำหรับการบินโดรนถ่าย footage ได้ถึง สามสี่ ฟุตเลยนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับแบตเตอรี่ตัวนี้นะฮะก็เป็นรุ่นเดียวกับ Mini SE นะครับ ซึ่งใครที่มีแบตเตอรี่รุ่นนี้ก็สามารถนำมาใช้ด้วยกันกับ Mini ทู SE ได้นะครับ ระยะเวลาในการบิน สามสิบเอ็ด นาทีนะครับ ความเร็วนะฮะในการบินเร็วสูงสุดตัวนี้ได้ถึง สามสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็รวมไปถึงการต้านแรงลมเองเนี่ยตัวนี้ต้านแรงลมได้ถึงระดับ ห้า นะครับ ถามว่าระดับ ห้า เนี่ยประมาณไหนนะฮะก็ประมาณริมชายหาดริมทะเล ก็สามารถที่จะบินเจ้า Mini ทู SE ตัวนี้ได้ครับ ในเรื่องของการส่งสัญญาณนะครับ ตัว Mini ทู SE เนี่ยเขาจะส่งสัญญาณภาพไปที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี สามสิบ เฟรมไปที่เจ้ารีโมทนะครับ เวลาเรามอนิเตอร์เนี่ยก็ความคมชัดเนี่ยก็มองภาพได้สบายตายิ่งขึ้นครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งที่สำคัญนะครับสำหรับการบินโดรนก็คือฟังก์ชัน Return Home นะฮะสำหรับ Mini ทู SE ตัวนี้นะฮะเขามีฟังก์ชัน Return Home นะฮะซึ่งจะมีด้วยกัน สาม แบบในการ Return Home นะครับ อย่างแรกเลยก็คือเรากด Return Home เองนะครับจากปุ่ม หรืออันที่ สอง กรณีที่ Return Home ก็คือตัวแบตเตอรี่ของลำโดรนเนี่ยใกล้หมดเขาก็จะ Return Home อัตโนมัตินะครับ หรือ ในรูปแบบที่ สาม ที่ Return Home ก็คือกรณีที่เราบินแล้วเกิดหลุดสัญญาณนะครับ ตัวนี้ก็จะกลับมาเองณจุดที่เราสตาร์ทผมแนะนำนิดนึงเวลาเรากดสตาร์ทลำโดรนนะฮะให้เราสตาร์ทลำโดรนณ จุดที่เป็นที่โล่งนิดนึง เพราะว่าเจ้าตัว Mini ทู SE ตัวนี้ไม่มีเซ็นเซอร์กันชนนะครับ ฉะนั้นเวลาเราจะกดสตาร์ทให้เราไปที่สนามกว้างๆนะครับ แล้วก็กดสตาร์ทเพราะว่าจุดที่เราสตาร์ทเนี่ยมันคือจุด Return Home นะครับ แต่การ Return Home เนี่ยเราสามารถอัปเดต Home Point ได้เวลาเราขึ้นบินแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคในการ Return Home ครับ สำหรับมือใหม่ที่กลัวว่าการใช้งานจะยากนะครับ มาซื้อที่ Big Camera ไม่ต้องกลัวเลยครับ เรามีทีมงาน Specialist นะครับ หรือว่าเจ้าหน้าที่ทางหน้าร้านเนี่ยคอยแนะนำวิธีการใช้งาน แล้วก็มีพื้นที่ในการทดสอบในการบินให้ด้วย รวมไปถึงนะครับการขึ้นทะเบียนการจดทะเบียนโดรนเราก็มีบริการให้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะลงคอร์สเวิร์กช็อปกับทาง Big Camera ได้ฟรีนะครับ ของเราจัดทุกเดือนนะฮะให้กับลูกค้าที่ซื้อโดรนจาก Big Camera นะครับ ในส่วนนี้เองลูกค้าสามารถมาทดสอบการบินนะครับ จริงๆเลยนะครับ พื้นที่แบบโล่งๆเลยนะฮะการใช้งานฟีเจอร์ต่างๆ ให้ลูกค้าได้เรียนรู้ได้อย่างครบครันเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้นะครับเจ้า Mini ทู SE ตัวนี้เท่าที่ทดสอบเนี่ยถือว่า เป็นโดรนที่บินง่ายและราคา จับต้องได้ง่ายมากนะครับ ราคาเพียง หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาทในชุดซิงเกิลนะครับ ซึ่งก็จะมีตัวโดรนและก็ตัวรีโมท อาร์ ซี เอ็น วัน ตัวนี้นะครับ และอีกแพ็กเกจหนึ่งก็คือเป็นแพ็กเกจที่เป็น combo นะฮะราคา หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท ชุด combo เนี่ยก็จะมีแบตเตอรี่ให้ สาม ก้อน พร้อมกระเป๋าและก็ใบพัดสำรองนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถเข้าไปที่หน้าร้านของ Big Camera ได้ทุกสาขาเลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามพร้อมอัปเดตเทรนด์กล้องก่อนใครที่ Big Camera Channel ทั้งทาง Facebook และ YouTube แล้วคุณจะไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวในโลกการถ่ายภาพ สวัสดีครับ
อย่าลืม sub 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 subscribe ด้วยนะคะ